สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดียามเที่ยงนะครับ ทานข้าวทานปลากันหรือยังนะ ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา ช่วงนี้ก็จะจัดพิมพ์ขี้ตานะฮะมาให้ชมกันนะครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาอะไรนี้ก็ดูแล้วก็ ลองสังเกต ส่วนต่างๆดูนะครับ ก่อนที่ผมจะเข้ารายละเอียดอะไรต่างๆ ผมมีบทความอยู่บทหนึ่งนะครับ ที่ผมอ่านมาแล้วผมชอบมากก็คือ เป็นบทความที่แบบ มันมาสามารถมาเปรียบเทียบกับการเล่นพระของ เราได้นะครับ เล่นพระของเราได้ มีบทความหนึ่งผมได้อ่านมาก็คือ มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับ กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งอยากจะรู้ว่า เสือชีต้านะครับ กับหมาพันธุ์อะไรผมจำไม่ได้นะ ที่มันวิ่งไวๆอ่ะ ฮะเขาอยากรู้ว่าอันไหนมันจะวิ่งได้ไกลได้ไกลแล้วก็ได้อึดกว่ากันนะครับ ทีนี้เขาก็เลยมาจับมาทำการแข่งดู คือเอาหมามาใส่กรงไว้ 3-4 ตัวพร้อมกับเสือชีต้านะครับ คือเหมือนม้าแข่งอ่ะ คือคอกใครคอกมันนะฮะ ทีนี้ ถึงเวลาเขาทำการแข่งก็เปิดกรงนะครับ หมา หลายๆตัวนั้นก็พากันวิ่งนะฮะ วิ่งแข่งกันหน้าตั้งเลยนะครับ เอาเป็นเอาตายเลย ว่าใครจะเร็วกว่ากัน แต่ทุกคนต้องแปลกใจนะครับ แปลกใจว่า อ้าว แล้วทำไมเสือมันไม่วิ่งล่ะ แล้วอย่างนี้จะรู้ได้อย่างไรว่าอันไหนจะเร็ว วิ่งเร็วกว่ากัน นะครับ ก็คือ เนี่ยประเด็นอยู่ตรงเนี้ยที่ผมอยากจะให้ท่านดูนั่นก็คือ บางสิ่งบางอย่างเรารู้ว่าเราดีอยู่แล้วนะครับ เราดูดีอยู่แล้ว เรามีความสามารถอยู่แล้ว คือไม่จำเป็นต้องไปแข่งกับใครนะครับ เสือ คนทั่วโลกรู้อยู่แล้วว่าวิ่งเร็ว นะครับ และเสือตัวนี้ มันก็ไม่จำเป็นต้องไปแข่งอะไรกับ พวกนี้นะครับ คือ แข่งไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร และไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะครับ มันก็ไม่ออก มันก็ไม่วิ่ง มันก็นอนเฉยนะครับ อันนี้คือ เปรียบเสมือนการเล่นพระของคนเราเนี่ยนะฮะ คือถ้าเรารู้ว่าเราดีเรามีความสามารถเราดูเก่าดู ดูความเก่าดูวิธีการอะไรต่างๆก็เปรียบเสมือนเสือนะฮะก็คือ เรามีดีของเราอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปแคร์ ปากนกปากกาหรือ คำที่คนนั้นมาว่าอย่างคนนี้ว่าอย่างมันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราจะเสียเซลล์นะฮะเสียความรู้สึกนะครับคือการเล่นพระแล้วมีคนนั้นคนนี้มาทักอยู่เรื่อยเนี่ยคนนั้นก็ว่าดีคนนั้นก็ว่าไม่ดี มันทำให้เราเสียความรู้สึกนะฮะเสียความรู้สึกมากๆสำหรับคนเล่นพระบางทีพระ เราแท้ๆแต่ถูกคนที่มีความสามารถน้อยกว่าเราเขามาอวดภูมิว่าเราเก๊ถ้าเราไม่มีความหนักแน่นในตัวของเราเองเรา จะเสียความรู้สึกแล้วเราอาจจะเสียพระของเราไปด้วยเลยก็ได้นะครับนี่คือบทความที่ผมยกมาให้ฟังนะครับว่า เราควรจะเป็นเสือหรือจะเป็นหมาดีนะครับหนักแน่นในตัวเองยึดถือความรู้ตัวเองดีที่สุดนะครับอย่างองค์เนี้ย มาเข้าเนื้อหาดีกว่าผมเอาพระองค์นี้มาให้ดูก็คือจะเน้นเรื่องธรรมชาติเหมือนเดิมดูตรงนี้นะครับนี่คือเป็นเนื้อเกินที่มันหล่อแล้วมันติดขึ้นมาตรงนี้นะครับตรงนี้ นะฮะ ต่างๆแล้วก็ยังจะมีพวกหลุมร่องแร่นี่คือพวก หุ่นเทียนที่มันไม่สะอาดมันอาจจะเป็นเม็ดทรายเล็กๆหรือว่าเป็น เศษโลหะเก่าที่มันติดกับเทียนมาฟอกนะฮะหรือว่าจะอาจจะเป็นพวกหลุมร่องแร่ต่างๆของเหล็กน้ำพีที่มันบดละเอียดนะครับมันเป็นได้ทุกอย่างเราก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะครับผมไม่ได้นั่งดูตอนมันหลุดนะครับว่ามันเป็นอะไรนะครับแต่มันคือธรรมชาติบอกได้ว่าคือธรรมชาติที่มันหลุดออกมานะครับ องค์นี้นะครับก็จะค่อนข้างใหญ่ อุ้ยขออภัยครับ พระกระโดด <laughs> นะฮะ ก็ใหญ่พอๆกับข้อนิ้วมือนะครับก็ ค่อนข้างใหญ่นิดนึงแต่ไม่ว่าใหญ่เวอร์นะฮะมันก็มีสันฐานใหญ่สันฐานเล็กก็ประมาณข้อนิ้วมือเรานะฮะ ทีนี้เรามาดูนะครับดู พวกธรรมชาติของการหล่อดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับ ตามซอกต่างๆเห็นไหมฮะตามซอกรักแร้แขน ตรงที่ผมเคยบอกว่าเขาขยักเข้าไปให้มันแยกส่วนเป็นแขนกับต้นแขนนะครับตรงนี้ก็จะมีดินเทาๆคราบขี้เบ้าต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตรงหัวไหล่เห็นไหมฮะทองเหลืองทองแดงจะไม่เข้ากันนะครับจะแยกกันเป็นสัดส่วนดูแล้วก็เหมือนแผนที่นะฮะ <laughs> นะครับทองแดงทองเหลือง ก็จะหลอมไม่เข้ากันนะฮะผมก็ไม่รู้ว่าถ้ามันหลอมเข้ากันแล้วมันจะออกเป็นเนื้อยังไงนะฮะ ถ้ามันแก่ทองแดงก็จะออกทองแดงไปเลยถ้าแก่เงินก็ออกเป็นเงินไปเลยนะฮะดูตรงนี้จะติดชัดคมมากเลยนะฮะดูจีวรคว่ำนะครับตรงนี้คือจีวรคว่ำ นะครับสามชายจีวรคว่ำนะครับ ดูตรงซอกคอนะฮะ ดูความเก่านะครับดูความเก่า หลวงพ่อก็ยิ้มเหมือนเดิมนะฮะตา ยังติดอยู่ดูด้านข้างก็จมูกไม่โด่งนะฮะองค์นี้แต่มีนะฮะดูตรงหูนะครับมีหูอยู่ตรงจุดหนึ่งนะฮะคือตรงนี้ผมสันนิษฐานว่าจะเป็นแร่เหล็กน้ำพีนะ แร่เหล็กน้ำพีดูให้ดูนะเดี๋ยวผมจะส่องดูแล้วผมจะชี้ให้ดูก่อนนะครับนะดูตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะมันจะเป็นเม็ดกรวดสีดำๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูแป๊บหนึ่ง เห็นไหมฮะเห็นนะฮะ แล้วก็มีติดทั่วเลยนะฮะติดทั่วตามองค์พระเลยนะฮะติดหน้าติดตามหน้าตามตา ตามแขนหัวไหล่นะจะเป็นหลุมนะครับบางจุดก็เหลือไว้แค่หลุมนะฮะบางจุดก็ยังพอมีให้เห็นอย่างตรงเนี้ยตรงหลังนะฮะตรงหัวไหล่นะครับเห็นไหมฮะจะมีอยู่เม็ดนึงนะครับอันนี้คือธรรมชาตินะฮะดูแล้วเหมือนหนังคนแก่ไหมฮะหนังท่านจะเหี่ยวย่นนะครับหนังเหี่ยวย่น เหี่ยวย่นเลย นะครับ ไอ้เทคนิคการดูพวกนี้เราไปดูพระหล่อโบราณ ต่างๆเราใช้ได้เลยนะฮะที่มันเป็นหล่อโบราณจริงๆไม่ใช่เป็นของที่แบบทำมาใหม่ๆนะครับผิวเขาจะเหี่ยวจะย่นในความเหี่ยวย่นบางทีมันก็มีความเงาเงานี่หมายถึง มันมีเงาตามผิวหน้าบางๆนะฮะแต่ส่วนลึกและก็ส่วนทั่วไปที่มันเป็นส่วนมากเนี่ยฮะมันก็จะเหี่ยวย่นเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีเม็ดดำๆติดตามหลุมตามซอกต่างๆนะฮะนี่คือธรรมชาตินะครับธรรมชาติดูได้นะครับถ้าท่านดูจากองค์นี้ไปนะครับท่านคิดว่าลักษณะแบบนี้เป็นพระแท้ท่านลองไปดูนะฮะท่านอาจจะเจอที่มันได้มาง่ายๆก็ได้นะครับอันนี้นะฮะสาแดงๆนะครับคือสนิมโลหะ นะครับสนิมของทองเหลืองจะออกแดงๆอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นสนิมของเงิน ก็จะออกดำๆนะครับ ถ้าเป็นสนิมทองแดงก็จะเป็นสนิมเขียวนะฮะ ก็ลองแยกลักษณะสนิมของโลหะแต่ละชนิดเข้ามาดูนะครับ มีความเก่านะฮะ เนี่ยดูตูดนะครับตรงตูด ตูดพระก้นพระนะฮะไม่ใช่ตูดคนนะฮะแล้วไปดูเขาไปทั่วไม่ได้นะครับตูดนะฮะ นะฮะดูนะฮะธรรมชาติของการหล่อนะครับผมดู ใครเห็นแล้วเจอเลขบอกผมด้วยนะฮะ เดี๋ยวอยากจะได้รวยเป็นเศรษฐีเหมือนเขาบ้างนะครับซื้อยังไงก็ไม่ถูกนะครับ องค์นี้ไม่รู้จะตั้งชื่อว่าเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายอะไรดีนะครับ ไม่รู้ จะตั้งชื่อคลิปว่ายังไงดีนะครับ เดี๋ยวลองเดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็ค่อยคิดละกันนะครับ นะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านนะครับผมทานข้าวแบบ มีความสุขนะครับถ้าใคร นั่งทานอยู่แล้วก็ดูคลิปผมไปด้วยก็ ขอให้เจริญอาหารนะครับอย่าเพิ่ง <laughs> รำคาญเสียงผมก่อนนะครับด้วยความหวังดีนะครับ มาบอกลักษณะธรรมชาติของพระหล่อนะครับความจริงมันก็มีพระอีกหลากหลายแหละที่ผมอยากจะเอามาให้ดูเพียงแต่ว่า ความชอบของคนเรามันชอบหลวงพ่อเงินเยอะกว่านะครับอย่างองค์นี้ถ้าใครรู้เป็นสายสุพรรณนี่จะรู้เลยนะว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ ให้เดานะครับนะฮะ หลวงพ่อโบ๊ยวัดมะนาวนะฮะ ใช่ไหมฮะ นะฮะพิมพ์สมเด็จ ครับผมหลวงพ่อโบ๊ยนะครับที่เขาทำไอ้ เหรียญหล่อออกมาหลายๆรุ่นนะฮะมีทั้งมเหสวนหล่อโบราณด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวใครศึกษาไปก็ลองไปดูนะครับมันมีหลากหลายแต่ส่วนมากคนศรัทธาหลวงพ่อเงินเยอะนะครับ ถ้าทำหลวงพ่อเงินออกมาเนี่ยคนจะชอบเยอะมากกว่านะครับซึ่งท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีกิตติคุณนะครับมีประสบการณ์ในหลายๆด้านนะทั้งแคล้วคลาดปลอดภัยทั้ง เมตตามหานิยมทั้งหลายๆอย่างนะครับแล้วแต่ใครจะถูกโฉลกนะครับในการขึ้นเอาหลวงพ่อขึ้นคอนะครับ สำหรับตัวผมนี้ ผมเอาหลวงพ่อเงินขึ้นคอแต่ก็ไม่ได้มีประสบการณ์อะไรที่เห็นเด่นชัดนะครับแต่ผมเอาหลวงปู่บุญขึ้นคอนี่เห็นได้ชัดเจนแล้วก็ได้ตลอดเลยนะครับคือยกตัวอย่างง่ายๆหลวงปู่บุญนะวันไหนที่ผมเจอพระสวยๆหลวงปู่บุญนะ แล้วผมไปเช่าหลวงปู่บุญมา อย่างสมมุติว่าผมไปเช่าหลวงปู่บุญมา50 สตางค์ ภายใน1วันนะหรือ1วันหรือไม่เกิน2วันนะจะมีคนมาขอเช่าพระผมในราคา1 บาท แต่อาจจะเป็นหลวงพระเป็นพระอื่นนะฮะนี่คือยกตัวอย่างครับจะเป็นอย่างนี้นับสิบสิบครั้ง นับสิบสิบครั้งผม จึงห่วงหลวงปู่บุญมากนะฮะห่วงหลวงปู่บุญมากเพราะเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ความชอบส่วนตัวขึ้นคอก็มีแต่หลวงปู่บุญนะฮะสมัยก่อนนี่ขึ้นไปเยอะมากเลยนะฮะพวกสมเด็จพวกอะไรนะฮะ เนี่ยอย่างองค์เนี้ยผมก็ขึ้นคอนะครับ ใครจะดูเก๊แท้ก็เรื่องของเขาแต่ผมนับถือผมศรัทธานะครับ นะ องค์นี้มี ยันลงยันไว้3จุดนะครับ ไม่รู้เก๊หรือแท้นะฮะแต่แขวนคอแล้วได้ตังค์นะครับ <laughs> โอเคนะครับผมสวัสดีครับ